เช็คอินก่อน เข้าไปเช็คอิน ครับ
สวัสดีค่ะ ฟังมาค่ะวิภากร ตังไปสามศูนย์ค่ะ
จองเป็นพื้นที่การเต็นท์สามท่านหนึ่งคืนชำระแล้วครั้ง
ใช่
ตอนนี้มาครบสามท่านยังคะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะคะ คาเฟ่เราปิดสามทุ่มนะคะ เปิดแปดโมงเช้าเป็นพวกเครื่องดื่มน้ำแข็งขนมเล็กน้อยชอบเพิ่มหมูกระทะสั่งกับเราได้เลยนะคะ ถ้าเป็นข้าวของเราจะเป็นข้าวกล่องค่ะลูกค้าซื้อไปเป็นได้เลย ถ้าเป็นอาหารในครัว อันนี้ลูกค้าโทรสั่งตามเบอร์ที่เขาให้มาได้เลยนะคะ จะมีอยู่สองร้านค่ะ ร้านนี้ไม่มีค่าส่งนะคะ ส่วนร้านนี้เขาขอค่าส่งห้าสิบบาทต่อรอบค่ะ ร้านนี้จะอยู่ใกล้กว่านะคะ ร้านนี้จะอยู่ไกลกว่าค่ะเขาก็เลยขอค่าส่ง
อ๋อได้ได้อันนี้เดี๋ยวพี่ก็มาดู อันนี้พี่ลงได้เลยใช่ไหม
ค่ะถ้าเดี๋ยวลูกค้าเลือกไปจอดลานจอดรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่พนักงานพาลูกค้าไปเลือกพื้นที่ลูกค้าลงเต็นท์ได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ อืม มีของเล่นด้วยใช่ไหม
ของเล่นโปรดที่ชอบ
โอเคไป เราจะไปกันตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงเดี๋ยวพี่พี่เขาพาไปปะ
จอดตรงนั้น
เอ่อถ้าเป็นลานจอดรถจอดข้างหน้าครับลูกค้าแต่เดี๋ยวผมพาไปเลือกก่อนไหมว่าจะเอา
ได้ได้ได้
อ่าโอเคได้ได้ได้
พ้นเดี๋ยวไปจอดข้างหน้ารถอะ
มีมีหนึ่งเต็นท์ใช่ไหมครับ
สองครับสองเต็นท์
สองเต็นท์เต็นท์ใหญ่ไหมครับลูกค้า
ก็พอสมควรอยู่
มี tarp ไหมครับ
มี tarp นิดนึง
มีนิดนึง
มันเหมือนมีเหมือนไม่มี
มีเหมือนไม่มี
tarp อันกระจ้อย
เดี๋ยวจอดตรงเนี้ย
อ่า
ตอนนี้หน้าน้ำอ่ะไป
น้ำน้อยลงไปเยอะเลยนี่
ครับ
อืม
แต่นี่เหมือนแห้งไปเยอะมากตอนนี้มันจะเหลือเป็นโซน
ท้ายท้าย
โซนด้านในหมดแล้วใช่ไหม
เดียวอะครับ
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้
นี่ขนาดกี่โมงแล้ว
แล้วก็จะเหลือล็อกข้างหน้าตรงนั้นอ่ะหน่อยนึงครับ ตรง
อ๋อ หน่อยหนึ่งไม่น่าไม่น่าจะพอ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่พอ
แล้วก็จะเป็นข้างหลังอย่างนี้
น่าจะอยู่ด้านหลังแล้วล่ะ ดูท่าทาง
ครับ แต่มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คืออีกฝั่งหนึ่งคนนี้กลางได้หมดเลยนะครับ
ทางไหนครับ ทางด้าน
ฝั่งฝั่งมันจะอยู่ฝั่งฝั่งนี้ไปเลย
อ๋อ ด้านด้านหลังนี่เลยใช่ไหม
แต่ถ้าเราหันเต็นท์ออกข้างหน้ามันจะไม่มีใครมาบังเราแล้ว
แล้วตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้เขาเกะกะเขาหน่อยใช่ไหม
ลูกค้าเขามากางตรงตรงเก้าอี้วางอยู่ครับ
อ๋อ
วางได้อยู่
หมดแล้ว ก็เหลือแต่ด้านใน
ตั้งแต่เช้ากว่านี้ใช่ไหม
เช้าเลยครับมาเลือกกันเช้าก็คือถ้าลูกค้ากางหันหน้าออกอย่างนี้มันจะเพราะล็อกล็อกฝั่งนู้นเขาไม่ให้กางเป็น
อ๋อ มันจะเห็นเหมือนกัน
อันนี้ได้ไหมแม่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ตรงนั้นไม่ได้ครับจำกัดเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราอยู่แถวเวิ้งข้างหลังนี้มันก็จะเห็นวิวข้างหน้าเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ก็ได้นี่
พวกนี้นี่กางได้หมดเลยครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้ตรง
นี่ก็ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเฮ้ยตรงนี้ก็ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ดี
ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ
ถ้าถ้าพี่อยู่ล็อกนี้อะครับพี่ก็หันหน้าออกตรงไปเลยก็ไม่มีใครมา
เออ
เออได้
บังได้
เออ
นะได้นะเออ
ได้อยู่นะ
ไม่ยุ่งกับใครเลยเนี่ยเออ
จุดเชื่อมไฟอยู่ตรงนั้นใกล้ๆเลย
เออ แล้วตรงนั้นไม่มีจุดเชื่อมไฟเหรอ
ตรงนั้นมีแต่เป็นริมทางอย่างเดียวครับมี
มีทุกที่อ่ะ
อ๋อ
มีครับผม
ผมมีสายอยู่พี่ตีไม่เป็นไร
สนามเด็กเล่นอะไรพวกนี้กางได้หมดเลยพี่
อยู่หน้าห้องน้ำเลยดีกว่าไหม
ไม่ตรงนี้ก็พอมั้งลูก
เฮ้ยมันจะหน้าห้องน้ำไป
ฮะ
ตรงเนี้ยสองที่
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะ
ตรงเนี้ยสองที่ได้อยู่
เออได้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 
ที่บางยืน
เออเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร
ไม่แล้วได้ได้มุมบ้านด้วย
ของของพี่เยอะไหมครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าของไม่เยอะผมจะให้เอารถเข้ามา
ก็
drop ของลงแล้วก็ออกไปจอดได้ผม
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะกระบะเดียว
อ๋อ
ครับงั้นก็เอามา drop ของลงตรงนี้เลยก็ได้พี่
อ่าได้
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มา
ครับเดี๋ยวยังไงติดต่อคาเฟ่นะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำ
เฮ้ยมันสวยดีว่ะ
ผมว่าดีดีกว่าว่ะพี่ตี
ฮะ
ไม่มีใครบังด้วย
ใช่มันได้วิวแบบ
ใช่
อันนั้นมันเลอะเทอะโหแต่ตอนที่ผมมาเอ๋
โล่งด้วยนะ
เดือนมกรา
อันนู้นก็ด้วยเนาะ
น้ำมันสูง
อ๋อ
บ้านแพงอ่ะน้ำพล
เท่าไหร่สองพันห้า
เออประมาณนั้นแหละ
เออตั้งแต่สองพันห้าขึ้น
ก็น่าพักนะ
เอาไหมล่ะ
ไม่ว่างหรอกเสาร์อาทิตย์ตก
เดี๋ยวหาผ้าใบมาลงก่อน เอาผ้าใบมากาง
แบมเดี๋ยวถุงเสื้อผ้าหนูค่อยเอาลงลูก เดี๋ยวเอาเต็นท์มากางกันก่อน
กางเต็นท์ก่อนกางเต็นท์วาง
ไอ้เสื้อผ้าเดี๋ยวค่อยเอาลงลูกทีหลังหนูนั่งรอก่อนได้
อ่าลูก
สูตรหมา
ฟอร์มฟอร์มไปหมด
จะได้ถอยไปจอดนู่น
หมดละ ถอยไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เหลือหมอนแต่ของกิน
เออหลายอย่างเหมือนกันเนี่ย
เออไม่หมอนเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ไง
นี่คืออะไร ขนม
เออ
ขนมไม่ต้องครับ
เดี๋ยวค่อยเอาลงก็ได้โพ
เออ
เป็นพิเศษไปเลย
มีแค่นี้นะ
เออ
เออเดี๋ยวเอาลงก็ได้นะ
ถึงที่ เชิญ
เอามาทางนี้ หมุนมาหมุนมาเรื่อยๆเออ โอเค ครอบมันไป อ่า
ใช่เหรอ อันนี้มันอยู่ตรง ตรงนี้ไหมข้างหลังเนี่ย
ฮะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวดิเอาเอาไอ้เหล็กสีแดงนี่เสียบก่อน
ไม่พูดถึงอะไอเนี้ย
เออ
จำได้ว่า หาผ้าอยู่
มันมีกี่ประตูเนี่ย
นี่ประตูเดียว
แบม หาผ้า
บอกให้เสียบไม่เสียบที่นี่
ปัด ฮะก็เสียบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ
ก็นั่นแหละเสียบรูนั้นอะ
อย่างนี้สิ
เอาเหรอจำไม่ได้ไงเขาพูดอยู่ว่า จำไม่ได้
ให้เสียบ
เจออะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะ
มันเป็นเหมือนแผนที่เลยอ่ะ
โธ่อยู่บ้านไม่มีเพื่อนมานี่ได้เล่นไม่เล่นไฟ แล้วเหรอ
เหนื่อยแฟนเล่นทรายแล้ว
ไม่ได้
เออ
เออเอาไปเลี้ยงเลยไหมลุงให้
เอางี้ ให้ให้ตัวเนี้ยนั่งตรงเนี้ยแล้วก็แบมไปนั่งที่ไปนั่งกับรถเขา
เออเอากลับกรุงเทพได้เลย
อาหารประจำแคมปิ้ง
แบมค่อยๆใส่ ใส่ให้มันลงน้ำด้วยดิแบมไม่ใช่เป็น
ถ้ามันดูเละเทะเลย
ฮะอุ้ย
กด นอนมา นอนกับต้อมมาประกบกัน มาใกล้ๆดิ
นี่ห้องน้ำที่นี่ติดแอร์นะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวร้อนครับ ติดแอร์เย็นสบาย เย็นชื่นใจครับ ห้องน้ำที่นี่ มีห้องอาบน้ำสามห้อง มีห้องส้วมสองสามห้องเหมือนกัน แต่ที่ชอบก็คือ ที่นี่ห้องน้ำติดแอร์ เย็นสบาย